ผมเฝ้ารอคอยลูกคนนี้ตั้งแต่แต่งงานวันแรกผมผ่านช่วงที่ยากที่สุดมาแล้วแค่ขอให้ช่วยบำรุงครรภ์คุณก็ทำไม่ได้
ขอโทษจริงๆครับ
ขอโทษแล้วได้อะไรเหรอเมียผมแท้งลูกในคลินิกคุณ และคุยว่าเป็นลูกศิษย์คนดังนักต้มตุ๋นชัดๆ
อาจิ้งบำรุงครรภ์ให้ซุนหน้าหน้าถ้าซุนหน้าหน้าแท้งลูกจริงๆอาจิ้งก็เถียงไม่ขึ้นหรอก
แต่สาเหตุแท้งลูกมีตั้งหลายอย่างอาจิ้งเก่งแค่ไหนพวกเรารู้ดีนี่
แต่ความจริงก็คือคนไข้ไม่ซับซ้อนเราดีต่อเขาแค่ไหนไม่มีประโยชน์แล้วนะเรารักษาเขาหายเราคือหมอที่ดีรักษาไม่หายต่อให้เก่งแค่ไหนก็โดนด่า
โอ้ย
เป็นคนแปลกหน้ากันแล้วยังกลับไปเป็นเพื่อนกันอีก แล้วก็มาเปิดคลินิกด้วยกันอีกนายมีสิทธิ์อะไรบอกว่าจะดูแลเขา นายคิดดีหรือยังว่าจะทำอะไร ความโลเลของนายจะทำร้ายเจอิงเอา
ฉันจะเฝ้ารอคอยเธอ
我与你这天一出戏各有各饰演，遗憾过去了，也与你相望无言。怀念从前是每一点，当天的破裂，如今已修好了，是我们无知，切断缘分。